สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ กล้องวัดมุมดิจิตอลนะคะ จะเป็นมือ 2 นะคะ ยี่ห้อ PENTAX ค่ะ รุ่น THE20C ค่ะ ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีกำลังขยายนะคะอยู่ที่ 30 เท่าค่ะ จะมีหน้าจอแสดงผลนะคะ 1 หน้าจอค่ะ สามารถอ่านค่าความละเอียดมุมราบและมุมดิ่งนะคะ ได้ที่ 20 ฟิลิปดาค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะใช้เป็นรางฐานนะคะ จะใช้เป็นฐาน 4 ก้อนนะคะ จะมีปุ่มการใช้งานนะคะอยู่ด้านข้างนะคะ ปุ่มเปิดปิดก็จะเป็นสวิตช์ตรงนี้นะคะ ปุ่มการใช้งานก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟนะคะ ปุ่มศูนย์เซตสำหรับเซตศูนย์เปิดฉากหามุมนะคะ V/H นะคะก็จะเป็นค่ามุมดิ่งและมุมราบนะคะ R/L นะคะก็จะเป็นหน้าซ้ายขวาค่ะ จะใช้เป็นเลนส์2หมุดนะคะสำหรับราคารุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 21,000 บาทนะคะ สินค้านะคะรับประกัน 6 เดือนค่ะ ฟรี calibrate 1 ครั้งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ